แต่ว่าวันนี้
โอ้โห หมาดๆเลย
เขามีเพลงประจำแต่ละเวทีไหม
น่าจะมีนะ
แต่พวกเราจะร้องแต่เพลงเดิมๆของพวกเรานะ
ใช่
สวยยิ่งกว่าความสวยอะไรอย่างงี้อ๋อแต่นางสาวไทยน่าจะเป็นเพลงนี้
นางสาวไทยน่าจะเป็น
ร่าเริงสดใสเพลงพี่เบิร์ดอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น Miss Thailand Universe
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น Miss Thailand Universe
อ่า
นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาหนึ่งประเด็นข่าวแรกกันนะครับ สวยสมมงนะครับสำหรับน้องมานิตาหรือน้องนิต้านะครับ ลูกครึ่งไทยอเมริกัน มงลงนางสาวไทยคนที่
อืม
53 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับการจัดประกวดนางสาวไทยนะครับ โดยผู้ชนะเลิศคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2565 ก็คือนางสาวไทยคนที่ 53 ของประเทศไทยนะครับ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 นิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์นะครับลูกครึ่งไทยอเมริกันคุณผู้ชมนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนางสาวไทยคนที่ 53 นะครับจะร่วมปฏิบัติภารกิจสาธารณกุศลมากมาย เพื่อเป็นตัวแทนหญิงไทยในยุคสมัยใหม่ในฐานะภูมิปัญญาแห่งอนาคต รวมถึงเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคม
อืม
ส่งเสริมและยกระดับการศึกษาของคนไทยนะครับ ได้รับการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็สนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา แล้วก็เป็นทูตการท่องเที่ยว แล้วก็ทูตวัฒนธรรมอีกด้วยคุณผู้ชมนะครับทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนิต้ามานิตาด้วยนะครับ
สวยมาก
เป็นนางสาวไทย คนที่ 53 แล้วก็ในประวัติศาสตร์ของนางสาวไทยอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชม
อืม
เป็นสาวไทยลูกครึ่งที่คว้าตำแหน่งมงกุฎนางสาวไทยเป็นคนแรก
ไม่เคยมีใครลูกครึ่งเลยเหรอ
ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยยังไม่มีนางสาวไทยที่เป็นลูกครึ่งเลย
เซี่ยวสักหน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาจีนอาคนไทยจีนก็ปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มี อันนี้คือลูกครึ่งเลยลูกครึ่งไทยอเมริกันคุณผู้ชมนะครับ
โอ้
แล้วก็การตอบคำถามของเธอต้องบอกว่าชนะใจกรรมการจริงๆคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่กรอกใบสมัคร
อืม
เก็บตัวรอบ preliminary นะครับ แล้วก็จนรอบตัดสินคุณผู้ชมนะครับทำให้เธอคว้ามงกุฎนางสาวไทยคนที่ 53 สวยสมมง
แสดงว่าตอนที่เขาแบบเริ่มเข้ามาออร่ามันพุ่งมาเลยไหม
ใช่ ออร่าประจักษ์
เนาะ แล้วในเวทีมีลูกครึ่งคนอื่นด้วยไหม
ในเวที น่าจะเป็นน้องนิต้าคนเดียว
อืม
ที่เป็นลูกครึ่ง
ที่เด่นออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่แบบที่เด่นที่ฉายแววออกมาเลย เพราะว่ามีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 24 คน
อ่าเก็บตัว 24 คนใช่ไหมคะเอาล่ะสวยสมมงจริงๆค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็พูดถึงกันเยอะนะคะช่วงนี้เป็นช่วงประกวดกันอีกแล้ว
ครับ เทศกาลนางงาม
ฉันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะ อะไรนะแอนชิลีเสร็จปุ๊บกลับมาเวทีบ้านเรามิสแกนก็เพิ่งได้ไป
มิสแกรนด์ก็เพิ่งได้ไปก็เมื่อคืนก็ประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
งั้นก็ยังเหลือจังหวัด
ก็ได้น้องอิงฟ้าไป
โหแค่
น้องอิงฟ้าวราหะ
คือคนนี้ก็ตอนแรกนึกว่าประกวดมิสแกรนด์ใหญ่เลยนะเพราะข่าวดังมาก
เออ คนนี้ก็บอกว่าความสามารถเยอะมากนะเป็นทั้งหมอทำขวัญนาค
อืม อุ้ยเหรอ
ใช่หมอทำขวัญนาคแล้วก็เป็น AF8 ด้วยเธอ
อ่า
แล้วคนติดตามในโซเชียลต้องบอกว่า 1.1 ล้านกว่านะสำหรับน้องอิงฟ้ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเมื่อคืน
อุ้ย แสดงว่าก็เน็ตไอดอลแล้วก็มีคนติดตามเยอะนะคะ
โอ้ ใช่
อ่ะน่าติดตามมากๆนะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์นะคะเดี๋ยวดูว่าใครจะมงมิสแกรนด์ประเทศไทยต่อไปนะคะ
ครับ อืม